We found Ungwe. Hey, hey.
เร็วเร็วเร็วมาทำคลิปก่อน ได้คลิปนะ
Ungwe. Dun, dun.
เนี่ยสวัสดีจ้า
Hello guys, hello Junior.
ยังมากก็มาเจอ
We found Ugwe.
คลิป คลิปที่สามจากคลิปที่สามมาเบิ่งจากตัว ใหญ่คัก
We found Ugwe. Hello, Ugwe.
สวนสมเด็จจ้า คุณยายคุณผ่านไปผ่านมากับคุณเขามาแวะจ้ะ
He has a wand.
อ้าว
He has a wand. อุกวยต้องมีไม้ He has a wand.
เออถ้าดู จะได้เห็นว่าใหญ่
อุกวย What touch?
น่าสงสารเนาะ
What? Hello.
ให้ไปนั่งทางโน้นอ่ะ
Oh.
อ่ะคุยกับเขาฮัลโหล
Okay, so this turtle is Ukwe.
อืม
Yes, he's big. Yes, and he has a tail.
อืม
It's like every other. He's a great kung fu,
อืม
uh, and he should be forever.
อืม
Right now we're at the ow.
น่ะ ขยับเขยื้อนได้แล้ว
Bye bye, Ukwe. See you
ซีอิ๊ว
later.
อ่ะขอจับหน่อย มันจะงับมือเราไหม
ไม่ไม่งับ
เฮ้ยยายไม่กล้า
มันไม่มีคอ
มีสิคอยาวนั่นเนี่ย
แค่นิดนึงเอง
เฮ้ยเหรอ กระดอง
มันไม่ใช่พลูโตนะ
โชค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 
<laughs>
อ๋อไส้เดือนเยอะนะตรงนี้แหละเราก็ต๊อปไว้กว่าเราจะถึงที่หมายเราจะเห็นอะไรหลายๆอย่าง
ไม่
เนี่ยโอ้ยสวยงามมากผักผักที่ก็ปลูกปลูกเอาไว้อะเนี่ยมีประโยชน์มากเป็นตัวอย่างที่ดีมากสวนสมเด็จเนี่ยเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากแปลงผักมีอยู่ทุกจุดทุกมุมโอ้ยเนี่ยตรงนี้เขาไม่ปล่อยให้ดินว่างเปล่าจะมีประโยชน์ทุกซอกทุกมุมอืมทุกซอกทุกมุมมีประโยชน์มากมีแปลงผักปลูกกินได้ขายได้เนี่ยมาดูแปลงนี้ก็สวยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยไปกันเถอะ
เนื้อที่ไม่กว้างแต่มีประโยชน์มาก
ไปกันเถอะเหนื่อยแล้ว
เนี่ยเนี่ยนะต่างกันแต่มันแตกต่างแตกต่างจากสวนหลวงคือ
เราก็ดูนี้ไปแล้ว
คือมีประโยชน์อะที่ดินว่างๆทุกที่ทุกซอกเนี่ยมีประโยชน์สวนหลวงก็จะทำให้สวยงามคือปลูกดอกไม้เป็นแถวเป็นแนวตรงนี้จะเป็นปลูกผักมันจะปลูกผักอืมสวยมาก
มันไม่มีอะไรแล้วไปกลับบ้านกันเถอะ
ครับ
เออ
ตรงนี้ก็จะเป็นปุ๋ยหมัก
เหนื่อยมากเลยโอ้โห
เนี่ย
ก็จะพูดอีก
เนี่ย ใบไม้นี่เขาก็ไม่ทิ้งมีประโยชน์เออปุ๋ยหมักอินทรีย์
ปุ๋ยหมักอินทรีย์
จะทำอยู่ทุกมุมทุกมุม ของสวน
Oh, it's a compost.
อืม มีประโยชน์มาก
It's a compost.
โอเค อือฮึ มีสนามกีฬาด้วยเห็นไหม
อ่า
นั่น มีสนามกีฬาให้ออกกำลังกายตอนเย็นตอนเช้าตอนเย็นเห็นไหม
อืม
คืออะไร ครับ เป็นอะไรครับ
เปียกหัวหมด
เปียกหัวหมด
อืม
น่าสงสารอย่าลืมกดติดตามช่องคุณยายกับหลานๆนะคะ
อืม อืม อืมอะไรนั่นน่ะ
น่าสงสารจูเนียร์เหงื่อเต็มหัวหมด
อะไรนั่นน่ะ
จูเนียร์บอก
อะไรนั่นน่ะ
อุ้ย อันนี้ก็อยู่เนี่ย เนี่ย
อืม
ฮัลโหล ฮัลโหลก่อน
Hello.
ทัก
Don't say goodbye.
เออ ทักเขา ทักเขา อุ้ยเป็นสีส้ม
Hello.
อืม ฮัลโหล
Hello, buddy.
อืม ทำอะไรอยู่
It's so scared. It's a cute little ukoe.
กินขนมปังไหมถามเขาสิ
Do you eat bread?
อ่า do you eat
Do you eat bread?
เอาให้เยอะๆเลย เอาวางลงครับ
No.
วางเออ นั่นแหละ เดี๋ยวเขาจะออกมากินเอง นั่นแหละ นั่นแหละ
อ๋อมันไม่ออกจริง
สวัสดี สวัสดี
Hello.
ขอให้เรามีโชคนะ
Yes.
ฮัลโหล
Hello.
ไป
Bye bye.
เออ ถ่ายนานๆเลย
มันไม่กินขนมปัง
จะได้จับ กล้องเราจะได้จับเพราะว่าถ้านานนะ
อืม โอ้ Kakarot
อืม
Kakarot.
อืมแค่กระโดด
Wait, that's a ตะไคร้
เดี๋ยว
ตะไคร้ ตะไคร้ตัวเล็ก
ยายอย่าไปจับนะ ตะขาบ ตะข่ายที่ไหน ตะขาบไม่ใช่ตะข่าย
มันมีสองหาง
อู้
โอ้ย
บิ๊ก บิ๊ก
yellow yellow ไปกันได้ไหม
บิ๊ก บิ๊ก
เออ ไปกัน
เนี่ย
ไม่ ไม่
ทู
ไม่
ทูบิ๊ก
no.
มีลูกด้วย มีลูกด้วย เขาอยู่เป็นครอบครัว นั่นน่ะ เขาอยู่เป็นครอบครัวนั่นน่ะ เดี๋ยวได้จะแหวกให้ดู นี่อยู่เป็นครอบครัว อ่ะ เดี๋ยวนะ เขาอยู่เป็นครอบครัวนี่บ้านนี้น่ะ เห็นไหมนั่น มีลูกด้วย นั่น เอากล้องไปใกล้ๆ นั่นแหละ อู้ ขอให้มีโชคนะ มาเจอกัน นั่น นั่น อุ้ยนั่นตัวลูก ตัวลูก นั่น อันนี้พ่อแม่ โอ้ อยู่กันแบบนี้เอง ขอให้โชคโชค ขอให้เฮงๆนะ คนมาเจอมาพบ ไป อือตัวใหญ่มาก <laughs> บังใบไม้บัง ใบไม้บังเออนั่นแหละ อืม ใหญ่มาก ไข่ ไข่เขาเหรอ ไข่เขาเหรอ นี่นึกว่าไข่เขา อุ้ย แมวด้วย <laughs> แมวมาแอบกินไข่แน่เลยเนี่ย นู่น อืม มาแอบกินไข่แน่เลย มันก็เลยกบแบบอย่างดี มันอยู่แบบอย่างดี มันกลัวแมวมากินไข่ นี่อะไรฟองน้ำ อุ้ยร่มรื่นดีมากเลย ไหนล่ะจูเนียร์ล่ะ ถึงรถแล้วเหรอ ไม่กลัวเลยเนาะ เดินคนเดียวเลย กี่นาทีละ ฮะ มองไม่เห็นเลย แปดนะ เอาตอบไปเลยไปลาคลิปที่รถ มาผ่าน ผ่านมาเจอตรงนี้ค่ะ เนี่ย มาดูกัน นี่คือปุ๋ยหมักอินทรีย์ค่ะ เนี่ย ที่เขาเอาไว้ ใส่ผักใส่ต้นไม้นะคะ นี่แหละ อืม ทุกอย่างใบไม้เก็บไว้มีประโยชน์
มีไส้เดือน
เอา เออ มีไส้เดือน เอาไว้ใส่ผักได้ นี่ไงแปลงผัก เนี่ย <laughs> ล้อรถนี่ก็มีประโยชน์มากนี่ นี่ นี่ไว้เตรียมลงผักนี่ อืม ที่นี่เขาดีมากเลย อันนี้คือ มีมะระขี้นก แล้วก็ อะไรนี่ถั่วแปบเหรอ เนี่ย โอ้ยถ่ายใกล้ๆเลยมะระขี้นก โอ้โหเต็มเลยลูกเต็มเลยเนี่ยลูก โอ้นี่ก็ทำดีมาก ที่นี่อ่ะก็ทำดีมากเลย ทำดี เนี่ย แพรดูสิน่ะ โอ้ยไปขายใกล้ๆนะ ทำสวนตัวอย่าง อืมสวนตัวอย่างนะเนี่ย เนี่ย นี่ค่ะ นี่ค่ะดูสิ เนี่ย ต้นแชร์ต้นเล็กนิดเดียวออกดอก เนี่ยเต็มเลย เนี่ย ออกดอก มะละกอ นี่คือสวนตัวอย่างสวนตัวอย่างจริงๆนี่เขาเรียกอะไรนะเออ สวน สมเด็จ ต่างจากสวนเหลี่ยมสวนจากสวนหลวงเพราะว่า อยู่อยู่เขตรามสอง เขตรามสองค่ะ เนี่ยคุณยายมาวันนี้มาดู รถผ่านไปผ่านมาไม่เคยแวะ เนี่ยเนี่ยก็ลงผักใหม่ๆเลยเนี่ย เนี่ย เนี่ยก็ลงลงเพิ่งลงเนี่ย เนี่ย โอ้ยขยันมากเลย ขยัน พนักงานที่นี่ เขาทำกันเองอืม ตัดไปนะ อันนี้คือ ที่เขาจะเอาไปลงแปลงใหญ่ เนี่ยเขาจะเพาะไว้อย่างนี้ เนี่ย จะเอาไปลงแปลงใหญ่ เนี่ยเพาะไว้เยอะๆเนี่ย แปลงที่เขาเตรียมดินไว้เขาก็จะลง โอ้ย เนี่ย ที่นี่เนี่ย เพิ่งเห็นเนี่ย เป็นสวนตัวอย่างจริงๆเนาะ เราไปสวนหลวงก็ไม่ขนาดนี้ เนี่ย ชอบชอบสวนแบบนี้มากกว่า ดีที่สุดเลยอ่ะ ไปหากินเนี่ยครับ เราไปหนึ่งเม็ดกันใหม่นะคะกดติดตามช่องคุณยายกับหลานๆด้วยนะคะกูเวียไม่ไหวแล้วเหงื่อเต็มเลยค่ะ
ต้องทรมานถึงจะทำวิดีโอนี้ได้
เดิน <laughs> ขอบคุณมากๆจ้า สวัสดีจ้า
บาย